กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้ขานรับนโยบายปรับค่าแรงตามพื้นที่ค่ะแต่ว่ายังต้องกำหนดอัตราค่าแรงขั้นต่ำด้วยเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันการเอาเปรียบแรงงาน นายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่าเห็นด้วยกับนโยบายการปรับค่าแรงตามพื้นที่เนื่องจากค่าครองชีพแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันและจะต้องพิจารณาตามความต้องการแรงงานรวมถึงศักยภาพด้านเงินทุนของผู้ประกอบการแต่ยังต้องกำหนดอัตราค่าแรงขั้นต่ำตามความเหมาะสมเพื่อป้องกันการเอาเปรียบแรงงานส่วนเศรษฐกิจไทยปีนี้ประชาชนยังระมัดระวังการใช้จ่ายแต่เศรษฐกิจจะขยายตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังจากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐที่มีความชัดเจนขึ้นจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนเอกชนขณะที่นโยบายนาโนไฟแนนซ์ของรัฐบาลก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้าถึงแหล่งเงินทุนและส่งเสริมการลงทุนได้มากขึ้นกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมจัดงานมหกรรมซื้อของไทยใช้ของดีในวันที่ 22-27 กันยายนนี้ที่เมืองทองธานีเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนจากร้านค้าวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการกว่า 1,400 รายคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า 500 ล้านบาทค่ะ